สวัสดีครับท่านผู้ชมเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกช่วงนี้อยู่กับผมปิยวิทย์ ดำรงสัตย์ในช่วง @World เจาะภัยพิบัติรอบโลกครับวันนี้วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคม 2012 หรือว่าวันสิ้นโลกตามความเชื่อต่างๆนานาซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงมีคำตอบกันอยู่ในใจแล้วนะครับว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของโลกของเราหรือไม่ แต่ณตอนนี้นะครับก็ผ่านมาประมาณ 19 ชั่วโมงเศษยังไม่มีรายงานที่เชื่อมโยงกับวันสิ้นโลกตามคำทำนายใดๆทั้งสิ้นมีแต่เพียงแสงประหลาดที่จังหวัดตากครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกาลักษณะเป็นแสงพุ่งตรงจากทางทิศเหนือไปยังทิศใต้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นประมาณ 15 นาทีครับและวันนี้ทีมข่าว @World ของเราก็ขอนำเสนออีกหนึ่งมุมมองของเรื่องนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูคำทำนายของคุณยายวานก้าหรือคุณยายวานเกเรียปานเดวากุสเตโรวาเป็นชาวแบงแกเรียซึ่งตายไปเมื่อหลายปีก่อนคุณยายผู้นี้เกิดเมื่อ 31 มกราคม 1911 ในส่วนของความแม่นยำนั้นได้ขนานนามว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งแบงแกเรียจากการทำวิจัยของนักวิทยาศาสตร์แบงเกเรียที่ติดตามคำทำนายมากกว่า 7,000 คำของคุณยายก็สรุปว่าถูกต้องถึง 80% ตัวอย่างการทำนายของคุณยายครับที่ว่าแม่นๆนั้นก็อย่างเช่นเรื่องเรือดำน้ำครูซของรัสเซียที่ระเบิดเมื่อหลายปีก่อนคุณยายได้ทำนายไว้ตั้งแต่ปี 1980 คุณยายทำนายเรื่องนี้ว่าในปี 1999 หรือปี 2000 ครูซจะจมอยู่ใต้น้ำผู้คนทั้งโลกจะเศร้าใจกับมันแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้ครับเพราะเมืองครูซอยู่ห่างไกลจากทะเลหรือแม่น้ำและไม่มีใครฉุดคิดว่าคุณยายทำนายถึงเรือดำน้ำครูซนอกจากนั้นคุณยายวันก้าก็ยังทำนายตั้งแต่ปี 1979 ถึงการที่สหภาพโซเวียตจะกลับคืนมาเป็นรัสเซียเหมือนเดิมเรื่องที่สหรัฐถูกผู้ก่อการร้ายโจมตีในเหตุการณ์ 11 กันยายน 2001 ซึ่งได้ทายไว้ตั้งแต่ปี 1989 และเรื่องวันตายของคุณยายเองอีกด้วย คุณยายนะครับได้สิ้นชีวิตลงเมื่อ 11 สิงหาคม 1996 เวลา 10:10 น.ซึ่งตรงตามที่ได้ทำนายเอาไว้ทั้งวันที่และเวลาและต่อไปนี้นะครับก็คือคำทำนายถึงโลกในอนาคตตั้งแต่ปี 2008 ถึงปี 3797 ครับเริ่มกันที่ปี 2008 ครับได้ทำนายไว้ว่าผู้นำ 4 ประเทศจะถูกลอบสังหารกรณีพิพาทในอินโดสถานเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 2010 ครับเริ่มสงครามโลกครั้งที่ 3 ตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2010 ถึงตุลาคมปี 2014 ตอนแรกก็ใช้อาวุธธรรมดาต่อมาก็ตามด้วยอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธเคมีและการนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ทำให้อีกซีกโลกหนึ่งนั่นก็คือซีกโลกเหนือจะไม่เหลือทั้งพืชและสัตว์จากนั้นพวกมุสลิมจะใช้อาวุธเคมีเข้าจัดการกับชาวยุโรปที่ยังหลงเหลืออยู่ผู้คนจะป่วยเป็นฝีหนองและมะเร็งผิวหนังกันมากจากผลของอาวุธเคมี ต่อกันที่ปี 2016 ครับยุโรปแทบจะร้างผู้คน และปี 2018 จีนเป็นมหาอำนาจของโลกรายใหม่ประเทศกำลังพัฒนาจากประเทศที่เคยถูกกดขี่กลับกลายมาเป็นประเทศที่กดขี่เสียเอง ต่อด้วยปี 2028 ครับเกิดแหล่งพลังงานใหม่คาดว่าน่าจะเป็น thermonuclear reaction โลกเริ่มเอาชนะปัญหาความอดอยากได้มนุษย์เริ่มเดินทางไปยังดาวศุกร์ปี 2033 น้ำแข็งขั้วโลกละลายระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นปี 2043 เศรษฐกิจโลกรุ่งเรืองมุสลิมปกครองยุโรปปี 2046 มนุษย์ปลูกอวัยวะได้ทุกอย่างการเปลี่ยนอวัยวะเป็นวิธีรักษาโรคที่ดีที่สุดในยุคนั้นปี 2066 สหรัฐโจมตีกรุงโรมของพวกมุสลิมด้วยอาวุธใหม่คืออาวุธสภาพอากาศซึ่งทำให้อากาศหนาวเย็นลงปี 2100 ดวงอาทิตย์เทียมให้แสงสว่างกับโลกในส่วนที่มืดปี 2111 มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ไซบอร์กหรือหุ่นยนต์มีชีวิตปี 2187 ครับโลกหยุดยั้งการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ 2 ลูกปี 2256 ยานอวกาศนำโรคร้ายกลับมายังโลกปี 2291 ดวงอาทิตย์เริ่มเย็นลงมีความพยายามที่จะจุดมันขึ้นมาใหม่ปี 2296 การระเบิดครั้งใหญ่บนดวงอาทิตย์สถานีอวกาศและดาวเทียมเก่าเริ่มตกปี 2304 พบความลับบนดวงจันทร์ปี 2354 เกิดความผิดพลาดกับดวงอาทิตย์เทียมก่อให้เกิดความแห้งแล้งปี 2480 ดวงอาทิตย์เทียม 2 ดวงชนกันปี 3005 สงครามบนดาวอังคารและในปี 3797 นะครับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่บนโลกแต่มนุษย์ก็ได้ไปวางสิ่งที่จำเป็นพื้นฐานสำหรับการดำรงชีวิตไว้บนดาวเคราะห์ดวงอื่นแล้วและมีการยกย้ายประชากรโลกทั้งหมดไปอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนั้นครับปี 5079 โลกก็ถึงกาลประวัติศาสตร์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำทำนายที่พูดถึงโลกในอนาคตส่วนจะเป็นจริงตามที่ทำนายไว้หรือไม่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะครับช่วงนี้เรามาเจาะสถานการณ์ภัยพิบัติในรอบวันกันครับ
เริ่มต้นสถานการณ์วันสิ้นโลกกับที่ประเทศฝั่งตะวันตกที่กำลังจะเริ่มเข้าสู่วันที่ 21 ธันวาคม 2555 ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ และผู้ที่ดูเหมือนจะรับหน้าที่หนักที่สุดในเรื่องนี้คือเจ้าหน้าที่ขององค์การนาซาในการตอบคำถาม และให้ความเข้าใจเกี่ยวกับวันสิ้นโลก หลังจากที่ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างพากันส่งอีเมล และโพสต์ข้อความบนกระดานของเว็บไซต์องค์การนาซาเพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อให้รอดชีวิตจากเหตุร้ายแรงที่คนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่ากำลังจะเกิดขึ้นเดเวนบราวน์โฆษกองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือนาซาเปิดเผยว่าตลอดช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีประชาชนโทรศัพท์และส่งอีเมลเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับกระแสข่าววันสิ้นโลกตามการทำนายของชาวมายาที่ระบุว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 ธันวาคมนี้เป็นจำนวนมากและจากกรณีดังกล่าวหน่วยงานด้านอวกาศของสหรัฐจึงโพสต์วิดีโอคลิปโดยหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญระบุว่าโลกของเราจะมีสภาพคงอยู่แบบนี้อีกไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านปีและไม่พบหลักฐานว่าจะเกิดภัยพิบัติรุนแรงกระหน่ำโลกทั้งใบภายในวันเดียวแม้ผู้เชี่ยวชาญจากองค์การนาซาจะออกมายืนยันอย่างหนักแน่นแต่กลุ่มผู้เชื่อถือเรื่องจิตวิญญาณจำนวนมากก็ไม่สามารถหยุดความต้องการของผู้คนในการเดินทางไปยังหมู่บ้านซิรินซีทางตะวันตกของตุรกี ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่คนกลุ่มนี้เชื่อว่ามีพลังบวกช่วยปกป้องให้รอดพ้นจากหายนะวันสิ้นโลก เช่นเดียวกับที่โบราณสถานชีเชนอิตซาที่ก่อสร้างขึ้นโดยชาวมายันในรัฐยูกาตังของประเทศเม็กซิโก ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากจะเดินทางไปรวมตัวเพื่อพิธีเฉลิมฉลองการเข้าสู่ศักราชใหม่ตามปฏิทินมายา เช่นเดียวกับที่โบราณสถานชีเชนอิตซาที่ก่อสร้างขึ้นโดยชาวมายันในรัฐยูกาตังของประเทศเม็กซิโก ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากจะเดินทางไปรวมตัวเพื่อพิธีเฉลิมฉลองการเข้าสู่ศักราชใหม่ตามปฏิทินมายาในขณะที่ชาวโลกกำลังลุ้นระทึกถึงสถานการณ์วันสิ้นโลก แต่สำหรับประเทศรัสเซียได้เปลี่ยนบรรยากาศดังกล่าวให้เป็นโอกาสแห่งการเฉลิมฉลอง โดยมีการเปลี่ยนอุโมงค์ใต้ดินที่ใช้เป็นที่หลบภัยสำหรับผู้นำสหภาพโซเวียตในช่วงยุคสงครามเย็นจากอาวุธนิวเคลียร์เป็นสถานที่จัดงานปาร์ตี้หรูรับวันสิ้นโลก โดยอุโมงค์ดังกล่าวตั้งอยู่ใต้ดินกรุงมอสโกราว 56 เมตร สามารถรองรับแขกได้กว่า 300 คน นอกจากนี้ยังมีการติดสีและเฟอร์นิเจอร์ที่เต็มไปด้วยสีสัน โดยค่าบริการในการร่วมฉลองในสถานที่แห่งนี้คิดเป็นมูลค่า 1,000 ดอลลาร์สำหรับปาร์ตี้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้านไกด์นำเที่ยวอุโมงค์ดังกล่าวระบุว่าอุโมงค์แห่งนี้จะทำให้หลายคนรู้สึกปลอดภัย และจนถึงขณะนี้มีผู้คนจำนวนมากสนใจที่จะมาปาร์ตี้ในอุโมงค์ดังกล่าว ซึ่งจะเริ่มงานปาร์ตี้รับวันสิ้นโลกในช่วงเที่ยงคืนตามเวลาในท้องถิ่นสำหรับอุโมงค์แห่งนี้ประกอบด้วยห้องต่างๆ ทั้งห้องสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งมีทุกอย่างที่จัดสรรไว้เพื่อทำให้ทุกคนปลอดภัยจากวันสิ้นโลก นอกจากนี้ผู้ร่วมปาร์ตี้ยังสามารถเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในอุโมงค์แห่งนี้ที่สำคัญจะมีการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ปาร์ตี้ในครั้งนี้ด้วย ไปดูอีกหนึ่งรายงานจาก The Telegraph สื่อของอังกฤษที่ระบุว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากได้เดินทางไปยังเมืองคาราโคในเบลิสซึ่งเป็นศูนย์กลางของชาวมายาโบราณ เพื่อร่วมสัมผัสกับฤดูหนาวรวมถึงพิธีกรรมสำคัญ เพื่อเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์สำคัญของโลกตามคำทำนาย โดยหนึ่งในผู้เข้าร่วมกล่าวว่าการทำนายด้วยดาราศาสตร์ของชาวมายามีความเป็นไปได้ที่จะมีการกลับเปลี่ยนของขั้วโลก ขณะที่อีกด้านกล่าวว่าพิธีกรรมในครั้งนี้จะเป็นการเรียกกษัตริย์ที่ผ่านมาเพื่อเชื่อมต่อกับปัจจุบัน ซึ่งเป็นการต่ออายุของโลก โดยจะทำพิธีแบบชาวมายาโบราณ มีการนำอาหารแบบดั้งเดิมมาถวาย และมีการบูชาไฟในทิศตะวันออก เพื่อเป็นการต้อนรับการขึ้นของพระอาทิตย์อีกครั้ง ดร.อลันมัว ผู้อำนวยการสถาบันผู้ดูแลเมืองโบราณดังกล่าว ระบุว่าเป้าหมายหลักในการจัดงานครั้งนี้คือทำให้แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีจริงตามวัฒนธรรมมายาโบราณ โดยการเชิญหมอและผู้สูงอายุจากชุมชนของชาวมายาปัจจุบันในประเทศเพื่อนบ้าน อาทิ กัวเตมาลาและเม็กซิโก เพื่อร่วมในการทำพิธีดังกล่าวด้วย ซึ่งหลังจากที่มีกระแสดังกล่าวผู้คนจำนวนมากต่างหลั่งไหลเข้ามา ถือเป็นการช่วยส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในอีกทางหนึ่งด้วยมาดูสถานการณ์วันสิ้นโลกที่ประเทศไทยกันบ้างกับข่าวแรกที่สร้างกระแสฮือฮากับภาพถ่ายลำแสงปริศนาบนท้องฟ้าเมื่อช่วงเย็นวานนี้ เวลาประมาณ 18:05 น.
ซึ่งถูกโพสต์ลงบน Facebook โดยผู้ที่ถ่ายรูปดังกล่าวคือนายกฤษณะหอมตลบและภรรยาซึ่งทั้งคู่เป็นข้าราชการสำนักงานแห่งหนึ่งในศาลากลางจังหวัดตากโดยนายกฤษณะเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลา 18:05 น.ขณะที่กำลังขับรถกลับบ้านหลังจากไปรับบุตรชายที่เรียนพิเศษระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณหนองน้ำมณีบรรพตซึ่งอยู่ทางฝั่งตัวเมืองตากบุตรชายได้เรียกให้ตนดูแสงประหลาดที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าในเบื้องต้นไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่หยุดรถดูแต่หลังจากบุตรชายพูดออกมาว่าเพื่อนบอกว่าพรุ่งนี้โลกจะแตกจึงถ่ายรูปเก็บไว้จากนั้นได้นำรูปดังกล่าวโพสต์ลง Facebook เพื่อแชร์ประสบการณ์ซึ่งจากความคิดเห็นส่วนใหญ่ที่เข้ามาตอบระบุว่าเห็นลำแสงดังกล่าวเช่นกันแต่ไม่ได้ถ่ายภาพเก็บไว้สำหรับลำแสงปริศนาเกิดขึ้นด้านทิศตะวันตกและเคลื่อนที่จากทิศเหนือไปทิศใต้โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 15 นาทีอย่างไรก็ตามหลังจากรูปนี้ถูกกระจายออกไปได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นใน Facebook บางคนเชื่อว่าลำแสงปริศนาดังกล่าวเป็นดาวหางหรืออุกกาบาตเพราะจากภาพมีลักษณะของการเคลื่อนที่ซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณธรรมชาติเกี่ยวกับวันสิ้นโลกที่ยังหาคำตอบไม่ได้และต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเกิดจากอะไรต่อด้วยบรรยากาศที่วัดราชบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกประชาชนจำนวนมากได้เดินทางมาทำบุญด้วยตุง 12 ราศีปีนักษัตริย์ตามความเชื่อเกี่ยวกับวันสิ้นโลกบอกกับวันนี้ตรงกับวันพระขณะที่ทางวัดได้นำตุงมาให้ประชาชนทำบุญต่อชะตาเสริมบุญบารมีตามปีเกิดของแต่ละคนโดยตุงมีให้เลือกทั้งแบบแผ่นสีเงินและแบบแผ่นสีทองซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในการทำบุญต่อชะตาเป็นจำนวนมากซึ่งการทำบุญด้วยตุงนักษัตริย์ 12 ราศีทางวัดราชบูรณะจะห้อยไว้บนสายสิญจน์ก่อนจะทำพิธีสวดมนต์ข้ามคืนในวันขึ้นปีใหม่ 2556 อีกด้วยเช่นเดียวกับที่วัดเทพกุญชรหรือวัดโคกช้างหมู่ 3 ตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้จัดพิธีบูชารับส่งพระราหูส่งท้ายปีมะโรงโดยช่วงเช้าของวันนี้ได้ทำพิธีถวายมหาสังฆทานบูชาพระราหูและสวดมนต์นพเคราะห์ตลอดทั้งทำพิธีบังสุกุลนอนลงหลากสีเพื่อแก้เคล็ดเสริมโชคลาภมีชาวพิษณุโลกเข้ามาร่วมพิธีจำนวนมากเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่มีกระแสข่าวลือเรื่องวันโลกแตกพระอาจารย์มหานิยมชนะทวาทีเจ้าอาวาสวัดเทพกุญชรกล่าวว่าวันนี้ถือเป็นวันฤกษ์ระทึกแรงเงาราหูพระราหูเคลื่อนย้ายจากราศีตุลมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งในรอบหลายปีหากมีการเวียนย้ายครั้งใดจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาบ้านเมืองและส่งผลต่อผู้เกิดปีชงต่างๆหรือผู้ที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรทำบุญสร้างกุศลไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆบริจาคโลงศพหรือร่วมพิธีกับทางวัดต่างๆทั้งนี้ในวันที่ 21 ธันวาคมซึ่งชาวโลกต่างหวาดกลัวว่าจะถึงวันการวินาศนั้นชาวพุทธควรตั้งสติให้ดีเพราะการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตและควรเชื่อในพระรัตนตรัยที่ว่าศาสนาพุทธจักอยู่ดำรง 5,000 ปีโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพุทธชยันตี 2,600 ปีผ่านมาพระพุทธศาสนาก็ยังเป็นปึกแผ่นอย่างไรก็ตามบรรยากาศในอีกหลายๆวัดก็เป็นไปอย่างคึกคักประชาชนต่างเข้าวัดมาทำบุญในหลายรูปแบบโดยมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อความสุขกายสุขใจจากการได้ทำบุญสร้างกุศล
และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ในวันนี้ครับอีกประมาณ 4 ชั่วโมงวันสิ้นโลกตามที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้ก็จะผ่านพ้นไปแต่ทางสำนักข่าวทีนิวเรายังติดตามสถานการณ์นี้จนถึงเวลา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนของวันนี้ครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมกันได้ในทุกๆต้นชั่วโมง ไม่ว่าวันนี้นะครับโลกจะแตกหรือไม่อย่างไรนั้นรายการของเรายังคงเดินหน้าเจาะภัยพิบัติรอบโลกกันต่อไปครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมปิยวิทย์ ดำรงสัตย์และทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าใน @World เจาะภัยพิบัติรอบโลกสวัสดีครับ